สวัสดีครับ เข้าป่ายังไงไม่หลงทาง สำหรับท่านที่ชอบเข้าป่าหาเห็ดหาของป่าอยู่เรื่อยๆนะครับ จะได้สบายใจเวลาหาของป่าไม่ต้องพะวงว่าจะหลงทางไหม จะไปทางไหนดี เพราะเวลาเข้าป่ารับรองว่าท่าน จะไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าทางไหนเป็นทางออกทางไหนเป็นทางข้างหน้าจะเป็นยังไงครับ ยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน พระเอกของงานวันนี้ก็คือเจ้า Google Map โดยการเข้าไปตั้งค่าอินเทอร์เน็ตมือถือก่อนใช้งาน เลือกเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เลือกเครือข่ายมือถือ เน็ตมือถือ แล้วก็เปิดปิดสัญญาณเน็ตมือถือ นี่คือขั้นตอนการเปิดอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์ของเรานะครับ ต่อไปเป็นการใช้แอป Google Map หรือ Google แผนที่ เข้าไปที่ Google Map ถ้าจุดที่ท่านยืนไม่มีสัญญาณก็จะขึ้นลักษณะเป็นจานดาวเทียมนะครับ แต่ถ้ามีสัญญาณก็กดปุ่ม Check Point จุดสีขาวนะครับ โปรแกรมก็จะเช็คตำแหน่งที่เราอยู่ ว่าตอนนั้นเราอยู่ที่จุดไหนครับ ถ้าเรารู้จุดเราอยู่แล้ว ก็ทำการจับโทรศัพท์สายหาครับ สายหา หาตำแหน่งที่เราคุ้นเคย ตำแหน่งที่เราอยู่ว่ามันตรงไหม โดยสังเกตวงกลมสีน้ำเงิน หรือสีฟ้านะครับ ต่อไปเลือกโหมด จะมีให้ท่านแนะนำอยู่สามโหมด โหมดค่าเริ่มต้น ค่าเริ่มต้นจะเป็นลักษณะของเส้นถนนแล้วก็แผนที่ ซึ่งตรงนี้มันจะเห็นรายละเอียดไม่เยอะ ไม่เห็นว่าตรงนั้นเป็นน้ำ ตรงนี้เป็นภูเขา รายละเอียดจะมีแค่ถนน ตัวนี้ไม่ขอแนะนำนะครับ ไม่เหมาะ ต่อไปโหมดดาวเทียมครับ เปลี่ยนมาเป็นโหมดดาวเทียมแล้วท่านจะเห็นภาพเหมือนจริงมากกว่าครับ จะได้รู้ว่าตรงนั้นเป็นน้ำ ตรงนั้นเป็นห้วยหนองคลองบึง เป็นที่ลุ่มที่นา ตัวนี้จะเหมาะนะครับ ต่อไปโหมดภูมิประเทศ โหมดภูมิประเทศนี้รายละเอียดจะน้อย ซึ่งถ้าไม่ชำนาญในการดูจะไม่รู้นะครับ เพราะจะรู้แค่ส่วนลึกตื้นของแผนที่ แนะนำการใช้โหมดดาวเทียมนะครับ เราจะรู้ว่า อ๋อ ตรงนี้ห้วย ตรงนี้ที่ทำการไปรษณีย์ ตรงนี้ที่นาที่เรารู้จักอยู่แล้วในพื้นที่ตรงนั้น ลักษณะการถือโทรศัพท์ครับ ท่านต้องถือให้อยู่ในแนว แนวราบ แนวเอียงขึ้นมาสัก ยี่สิบถึงสามสิบ องศา แล้วก็ส่ายไปหันหน้าของเราเองนะไปทิศทางเดียวกันกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ส่าย ส่ายแล้วก็สังเกตจุดสีฟ้านะครับ สีฟ้าว่าเราหันไปถูกทางไหม พอเราหันปุ๊บไปเรื่อยๆ สีฟ้าจะหมุนตามเราไหม หมุนไปแล้วส่วนที่เรารู้จัก อ๋อ ตรงนี้พื้นที่ที่เรารู้จัก เราก็เริ่มจำ อันนี้คือความเช็คความแม่นยำของตัวโปรแกรมนะครับ ลองหมุนไปเรื่อยๆครับ นี่ เรารู้ว่าห้วยอยู่ทางนี้ เราหมุนไปที่ห้วยครับ หมุนไปเรื่อยๆครับ สังเกตนะครับ สังเกตรังสีของสีฟ้าแล้วก็วงกลม วงกลมจะแทนตัวเรา รังสีก็คือทิศทางที่เราจะมุ่งไป ระยะความคลาดเคลื่อน ห้าถึงสิบ เมตรครับครับ เราก็หมุนเช็คทิศทางก่อนนะครับ ก่อนการเดินทาง อย่าเพิ่งไปนะครับ เช็คความแม่นก่อน ครับ เช็คให้แน่ใจให้ว่าเราน่ะ ทิศทางเราเป๊ะ พอเช็คความแม่นยำเสร็จแล้วครับ ท่านเดินไปสักระยะหนึ่ง ลองเช็คอีกครั้งหนึ่ง ว่าที่เราเดินมาเมื่อกี้เนี่ย มันตรงไหม หันกลับไปดูครับ หันกลับไปดูจุดที่เรามาเมื่อกี้ รังสีที่เราหันไปตรงไหม โอเค ทิศทางถูกต้องตรง เราก็เริ่มมั่นใจได้แล้วครับ ว่าทิศทางหรือ GPS ไม่ไม่โกหกเรา ไม่ทำให้เราหลงป่า นี่คือจุดเริ่มต้นของเรานะครับ จากนั้นเราก็เดินเลยครับ เดินไปเรื่อยๆ ไปยังจุดหมายที่เราต้องการไป หรือเราวางแผนว่าจะไปหาที่ไหน หาเห็ด หาของป่า หรือไปชมนกชมป่าเขาลำเนาไพร เราก็เดินไปเลยครับ เดินไปเรื่อยๆ บางทีเราเดินไปแล้วลืมดู หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอีกครั้ง อ้าว เลยจุดหมาย หรือเราเดินมาไกลแล้ว ทีนี้เราก็เช็คดูทิศทางที่เราจะไปข้างหน้า หรือถอยหลังดี ครับ สังเกตจุดสองจุดนะครับ รูปหัวใจสองจุด อันนั้นคือจุดที่เราต้องการจะไป เราเดินเลยมาแล้วเราก็ต้องกลับ ถ้าเดินไปอีกก็ยิ่งไกลไปเรื่อยนะครับ ต้องเอามาเช็ค เช็คเรื่อยๆครับ นี่ทิศทางที่เราจะกลับ สังเกตนะครับเส้นสีฟ้า รังสีสีฟ้านะครับความคลาดเคลื่อน ห้าถึงสิบ เมตร เราก็เดินตรงไปครับ หรือเราได้ไปยังจุดหมายแล้วเราจะกลับแล้ว ถ้าเราจะกลับเราก็หยิบขึ้นมาแล้วก็หันไปทิศทางที่เราจะกลับแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆจนกว่าจุดสองจุดจุด checkpoint แล้วก็จุดที่เราเริ่มต้นมาอยู่ใกล้กัน พอมาถึงจุดนี้แล้วเราก็รู้ได้แล้วนะครับว่า พื้นที่ตรงนี้เราผ่านหูผ่านตาเราก็จะจำได้ ครับเรามาถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับแนะนำเล็กๆน้อยๆกันเพื่อไม่ให้หลงป่าก็ฝากติดตาม กด Subscribe กด ไลค์ให้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยดีเสมอมา ก็ ขอขอบคุณครับ